เอ๋วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่นา ไปเที่ยวหน่อยดีกว่า ยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยอะ ไปเที่ยวไหนดีนะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปเที่ยวละกัน ปั่นจักรยานไปเที่ยว อุ๊ย ร้านบะหมี่เปิดแล้ว ไปกินข้าวก่อนดีกว่า ฉันย้อมสีผม เป็นสีขาวอ่ะ เห็นว่ามันสวยดี เห็นดาราเขาทำกันเยอะซะด้วย กินอันนี้ละกันค่ะ น่าอร่อยจัง ขอตัวไปกินก่อนนะ
ซื้อกระสุน
อิ่มละ ไปดีกว่า
เตอร์ใช้กระสุนไปเยอะมากอยู่บนหลังยนต์ ชุดหุ่นยนต์ก็มีนะ
อ่าฮะ
เนี่ย
อยากเล่นสวนสนุกอะ แต่มันก็น่ากลัวอยู่นะ ไม่ไปดีกว่า แล้วจะเล่นอะไรดีนะ จะไปทำอะไรกันดี ไปตลาดดีกว่า แต่ตลาดมันขึ้นทางไหนนะ เขาขึ้นกันทางไหนแล้วเนี่ย ตลาดเนี่ย ตลาดขึ้นทางนี้แหละมั้ง โอเค เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ต้องมาขึ้นทางไหนเนี่ยมีใครรู้ไหมอ่ะ หรือขึ้นทางเนี้ย ลองขึ้น อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ปั่นจักรยานขึ้นไปเลยละกัน ดีเหมือนกันนะเนี่ย จอดจักรยานทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่า
อัดคลิปนะคะ
ใช่พี่อาทิตย์ อุ้ย สวยจัง ไปเดินตลาดดีกว่า โอ้โห ไม่เปลี่ยนละ ไม่เอาดีกว่า ไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า อุ้ย เปลี่ยนชุดอีกละ โอเค เปลี่ยนชุดกลับมาชุดเดิมละ
ตอนที่เตอร์จะเปลี่ยน้
โอ
ที่ต่อยเตอร์จะทำยังไงอ่ะ มา
โอ้ยวันนี้รู้สึกเหนื่อยบ่อยจัง อุ๊ย ตลาด ว้า สวยจังแฮะ
อุ้ยมาโรงเรียนสาย
แต่ไม่อยากซื้อของเลยอ่ะ ดูสิ ตลาดสวยมากเลยอ่ะ
ขอโทษครับอาจารย์ผมมาโรงเรียน
เขาลงกันทางไหนนะ
เราสวยแล้วอ่ะ
อ่าฮะ เจอแล้ว ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขาจะไปทางไหนกันน่ะ โอ้โห
เราจะเอากระป๋องปะ
แบบนี้ฮะ ไกลบ้านเราเลยอะ ไม่เอาดีกว่า กลับไปทางเดิมละกัน เรามาทางไหนก็กลับทางนั้นนั่นแหละ เราไม่ได้มาทางนี้นี่
เรา
กลับไปที่บ้าน
กระ ป๋อง
มันจะใกล้กว่านะ
ก็ได้นะ
โอ้โห เปลี่ยนชุดบ่อยเลยฮะ
เราถึงที่
อุ๊ย ทำไงดี โอเค ว้า เมื่อกี้
ตรงนั้นทางนั้น
เจ๋งมากๆเลยแหละ
โรงเรียน
เหมือนจักรยานจะลอยฟ้าเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยมีคนหลับ
แต่ก็ไม่ลอย <laughs> เจ๋ง มาก เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันเป็นแบบเนี้ย ว้า เหมือนตรุษจีนเลยฮะ เอ๊ย มีอะไรมาใหม่นะ ทุกคน เจออะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ เมืองอัปเดตเหรอ เฮ้ย สวยจัง เป็นเหมือนงานตรุษจีนเลยฮะ สวยมาก โอ้ว้า สวยจัง เต้นได้ด้วยแฮะ ว้า ตรงนี้เจ๋งมากๆเลยอะ สุดๆไปเลยอะ ชอบมาก
คุยเล่นโทรศัพท์ คุยเล่นโทรศัพท์
หุย ตรุษจีนทั้งเมืองเลยฮะ สนามเด็กเล่นนี่เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปจอดรถตรงนี้ดีกว่า จะได้หารถง่ายๆ วู้เจ๋งชะมัดเลยอะ ตรุษจีน ว้า แบบเนี้ยสวยกันเลยอะ สวยมาก แต่ชุดมันไม่โอเค เปลี่ยนชุดดีกว่า ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เอ้ยเข้าผิดติดเสาเลยอะ นี่เสื้อผ้า เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ไปดีกว่า จะทำอะไรดีนะ ฮ่า คิดออกแล้ว เราปั่นจักรยานเล่นมานานแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยอย่างสวยเลยแหละ ว้าว เป็นงานตรุษจีน ดูสิทุกคน สวยมากๆเลยอะ โอ้โห วันหยุดนะคะตฤกษ์จริงๆแฮะ แต่ทำไมเป็นงานตรุษจีนน่ะ เราไปตลาดตรงนั้นสนามเด็กเล่นก็กลายเป็นลานตรุษจีนไปเลยอะ สุดยอดอะ
ถ้าเตอร์อยู่ในเกมเตอร์อยากมีแฟน
แต่ก็เตอร์ก็มีอยู่แล้ว
เตอร์ก็มีแล้วแต่ว่าไม่เห็น
ไม่ได้อยากขับรถซะหน่อยอ่ะ ขึ้นรถไปเฉยเลยแฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ